ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้รวบรวมประมูล และเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ไอ ดี เอส เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ พบกับพระเครื่องพุทธคุณดีของขลังเด็ดเครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ ขอเสนอตอนส่องพระเครื่องคนดัง ไปรับชมกันได้เลยครับ พลตำรวจตรีพรชัย เจริญวงศ์จะห้อยพระเครื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันได้เลยครับ พลตำรวจตรีพรชัย การที่พกพระเครื่องติดตัวไว้ตลอดเวลาเพราะมีความเลื่อมใสศรัทธาและยังเป็นการช่วยเตือนสติตนเองให้ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท พุทธศาสนา สอนให้มนุษย์ทุกคนเป็นคนดีประกอบแต่กรรมดีมีเมตตาเมื่อเราทำดีก็ต้องได้ดีกลับมาหากทำชั่วก็ต้องได้ชั่ว ผมเชื่อว่าหากเราทำดีแล้วพุทธคุณย่อมคุ้มครองแม้เข้าตาจน ก็ยังแคล้วคลาดปลอดภัยเอาตัวรอดได้ พลตำรวจตรีพรชัยหรือที่พี่น้องในวงการผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เรียกว่า เดอะจิม เป็นนายตำรวจนักบู๊คนหนึ่งในวงการ เมื่อมีคดีจับขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ ในแต่ละครั้งจะมีชื่อพลตำรวจตรีพรชัยปรากฏอยู่ตามหน้าสื่อทุกครั้ง โดยการออกไปปฏิบัติหน้าที่เคียงข้างกับลูกน้องเสมอ พื้นเพผมเป็นชาวระยอง ผมเป็นเด็กต่างจังหวัด ซึมซับการทำบุญตักบาตรมาตั้งแต่เด็ก มาทำงานรับราชการตำรวจ ก็ไปอยู่ต่างจังหวัด เป็นตำรวจทางภาคใต้ สมัยที่มีโจรจีนคอมมิวนิสต์ สู้รบกันทุกครั้งในการปฏิบัติหน้าที่ ก็จะระลึกถึงพระคุณบิดาและมารดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เราแคล้วคลาดปลอดภัย กระทั่งมาอยู่ประจำอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดมากกว่าสิบปี ตลอดเวลาที่ออกปฏิบัติงานกับลูกน้อง เราจะบอกอยู่เสมอไม่ควรประมาท ต้องมีการวางแผนเป็นอย่างดี เพราะในการจับกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดแต่ละครั้ง เป็นรายใหญ่ เป็นผู้ที่มีอิทธิพลในพื้นที่ พร้อมที่จะต่อสู้กับเรา ต้องไม่ประมาท เราจะบอกลูกน้องที่ทำงานอยู่เสมอว่า เรามาทำงานไม่ใช่ไปฆ่าไปแกล้งใคร ต้องจับกุมผู้ค้ายา ยาเสพติด เราต้องตัดวงจรผู้ค้ายาเสพติด เพื่อไม่ให้ระบาดมาสู่ลูกหลานของเราในอนาคต พระเครื่องพระบูชา เปรียบเสมือนองค์แทนพระพุทธเจ้า ท่านอยู่กับเราตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นการยืน เดินนั่ง หรือนอน เพราะฉะนั้น การทำอะไรแต่ละสิ่งแต่ละอย่าง ต้องมีสติตั้งมั่นอยู่ในความไม่ประมาท ให้รู้สติอยู่ตลอดเวลา พระพุทธศาสนาสอนให้เชื่อในเรื่องกฎแห่งกรรม ว่าทำดีต้องได้ดี ทำชั่วต้องได้ชั่ว ดังนั้น หากเราประกอบแต่กรรมดี มีเมตตาธรรม ไม่เบียดเบียนผู้อื่น หรือสรรพสัตว์ร่วมโลก พุทธคุณย่อมจะคุ้มครองเราตลอดไป แม้ช่วงเข้าตาจน ก็ยังสามารถแคล้วคลาดปลอดภัยได้ พลตำรวจตรีพรชัยบอกว่า สำหรับพระเครื่องเป็นคนชอบศึกษาดูประวัติพระเกจิดังของทุกภาค ยึดหลักปฏิบัติธรรมของท่าน ที่ห้องทำงานผมยังแบ่งส่วนไว้เหมือนห้องพระที่บ้าน เราเข้ามาในห้องไหว้ท่านให้คุ้มครองเรา ลูกน้องให้ปลอดภัยในการทำงานทุกครั้ง ด้วยมีหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ บางครั้งต้องปฏิบัติหน้าที่แบบสุ่มเสี่ยงต่อชีวิต พลตำรวจตรีพรชัยจึงอาราธนาพระเครื่องประจำกาย เป็นขวัญกำลังใจติดตัวคือ พระขุนแผนบ้านกลางจังหวัดสุพรรณบุรี และพระซุ้มก่อจังหวัดกำแพงเพชร พระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน จังหวัดชลบุรี พระนิรันตราย สมัยกรมตำรวจสร้าง เหรียญ ยี่สิบห้า พุทธศตวรรษ และพระชัยวัด วัดบวรนิเวศปี พศสองพันสี่ร้อย เก้าสิบห้า ทั้งนี้ยืนยันว่าเคยมีประสบการณ์เฉียดตายมาหลายครั้ง แต่รอดจากสภาวะอันตรายมาได้อย่างหวุดหวิด โดยส่วนตัวเชื่อว่าเป็นด้วยพุทธคุณแห่งวัตถุมงคลให้ความคุ้มครอง พระเครื่องทุกองค์มีพุทธคุณที่ดีมาก อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นมวลสารที่ผสมอยู่ในองค์พระ ที่เป็นมวลสารสิริมงคล ประกอบกับการจัดทำพิธีพุทธาภิเษกที่มีการสวดบทวิชาคาถาที่เป็นสิริมงคลทั้งสิ้น พระที่มารวมพิธีนั่งปรกอธิษฐานจิตก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ ของพระแล้วทำตัวไม่ดีประพฤติในทางที่มิชอบก็ไม่ได้ช่วยอะไรเหมือนกับโจร ต่อให้มีพระดีมากแค่ไหนพระท่านก็ไม่คุ้มครอง ถ้าคิดจะแขวนพระก็ต้องทำตัวให้ดีอยู่ในศีลธรรม ใช้ชีวิตต้องไม่ประมาทต้องมีสติตลอดเวลา เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมชอบคลิปนี้กันหรือเปล่าครับถ้าชอบอย่างไรฝากกดไลค์และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในวันนี้ในครั้งต่อไป Eager of Know จะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น โปรดติดตามรับชมกันด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งสำหรับวันนี้สวัสดีครับ